สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวพฤษภค่ะ มาดูกันนะคะว่าช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกๆด้วย แล้วก็คนที่เพิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอขอบคุณด้วยใจจริงๆค่ะ มาดูกันนะคะว่าความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ ชาวพฤษภรู้สึกว่าห้วงอารมณ์ สิบห้า วันนี้ดูคุณตึงๆเครียดๆนะคะ ตรงที่ว่า หนึ่ง อาจจะมีเหตุการณ์ที่ว่าคนรักของคุณน่ะไม่ฟังเหตุผลไม่ฟังอะไรเลยอะค่ะนะคะ มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงด้วย แล้วคนอื่นตรงนี้ที่เรามองเห็นน่ะกลับกลายเป็น อะไรที่แบบหนึ่งเป็นคนเก่าของเขาหรือเปล่านะคะ ที่ว่าอยู่ดีๆเขาไปคุยกับคนเก่านะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า อืมคุณผิดหวังอะคุณเครียดคุณหาทางออกจากตรงนี้ไม่ได้นะคะ มันเป็นอะไรที่ มันเหมือนกับว่าเรื่องราวตรงนี้มันเข้ามาหาตัวคุณโดยที่ว่าบางทีตัวคุณว่าไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ มันเข้ามาแบบชนิดว่าเอ้ยยังตั้งรับไม่ทันเลยอะไรประมาณนี้นะคะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า อืม จะบอกว่าคุณผิดหวังไหมเราก็มองว่าผิดหวังนะคะ แต่ทีนี้เรากลับ เห็นว่าคุณยิ่งยิ่งเห็นเขาอะค่ะว่าทำไมเขามองหาแต่ความสุขเข้าหาตัวเองโดยที่ว่าไม่ได้สนใจเหลียวแลตัวคุณเลย ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ความรักของคุณกับเขามันจะจริงๆมันก็ดีมาระดับหนึ่งแล้วนะที่เรามองเห็น แล้วอีกอย่างนึงก็คือหนึ่งต่อให้ต่อให้ ว่าเขามีตัวเลือกมีคุยกับคนอื่นเนี่ยใจของคุณจริงๆอะ อืมเขาเรียกว่าอะไรดีคะใจของคุณจริงๆก็ยังคงมีใจให้เขายังคงคิดว่า อืมรักก็รักแต่เขาสร้างบาดแผลให้คุณแล้วค่ะนะคะนี่คือประเด็นของคุณที่ว่าคุณหาทางออกตรงนี้ไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีกับชีวิต นะคะ มาดูเรื่องราวของเขาค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ กลับกลายเป็นฝ่ายเขาเนี่ย ชัดเจนตรงที่ว่าหนึ่งนะ คือเขามองเขามีความตั้งใจ มากเลยอะค่ะที่ว่า เขาถ้าจะให้บอกว่าหยุดอยู่ที่คุณไหมเรามองว่าไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณนะคะเรากลับมองว่าเขามองอะไรเพื่ออนาคตตัวเองอะ เพื่อที่ว่า ถึงแม้ว่าคุณกับเขาความสัมพันธ์มันดีๆมาอยู่แล้วนะคะแต่เราก็คิดว่า มันเหมือนกับเขาก็ยังอยากอยากมองหาตัวเลือกใหม่อ่ะเพื่อเพื่อความสุขของเขาด้วยนะคะนี่คือเหตุการณ์ของเขานะแล้วเราก็คิดว่า อนาคตอ่ะมันอยู่แบบว่า อยู่ในความคิดของเขาโดยที่ความคิดของเขาอ่ะเขาพร้อมอะค่ะเขาพร้อมที่ว่าไม่จำเป็น ถ้าจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีคุณอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยแหละเขาพร้อมที่ว่าจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงอยู่แล้วนะคะคือความไม่รู้จักหยุดน่ะไม่รู้จักนิ่งไม่รู้จักพอในตัวเขาที่เราเห็นว่าเป็นแบบนี้ทำให้เขารู้สึกว่าโอเคถึงแม้ว่ามีคุณอ่ะความรักมันก็โอเคกันอยู่แล้วล่ะแต่เขาก็มีตัวเลือกอื่นเพื่ออนาคตของเขาด้วยเช่นกันนี่คืออารมณ์ของเขานะคะ ขอดูสิคะคืออะไรโอ้ชัดเจนค่ะตรงที่ว่าเขา เหมือนกับว่าหนึ่งเขายังไม่อยากจะผูกมัด นะคะแล้วเขาก็คุยไปก่อนอย่างเนี้ยแล้วก็มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงเขาก็คุยไปเรื่อยเปื่อยโดยที่ว่าไม่ได้คิดจะจริงจังลงหลักปักฐานอะไรนักหนาอยู่ที่ว่าตัวเขาเองนั่นแหละคือ อารมณ์ของเขาลักษณะอย่างเช่นที่บอกตั้งแต่แรกล่ะค่ะว่าหนึ่งเขามองอนาคตเพื่อตัวเองเขามีเป้าหมายเพื่อตัวเองเขามีตัวเลือกอื่นเพื่อคุยไปเรื่อยก่อนตรงนี้ที่เกิดขึ้นนี่คือฝั่งของเขานะคะซึ่งแตกต่างจากฝั่งคุณมากที่ฝั่งคุณน่ะใจของคุณน่ะหนักแน่นหนักแน่นไปกับเขาแล้วอะค่ะ แต่ตัวเขามันไม่ใช่ตัวเขาแบบว่า อารมณ์ของเขาเป็นสไตล์ที่แบบชิลมากเลยไม่ยึดติดไม่ผูกมัดฉันก็ยังอยากจะมีตัวเลือกของฉันคนอื่นน่ะเพื่ออนาคตของเขาเองด้วยแหละนะคะนี่คืออารมณ์ของเขานะเดี๋ยวมาดูค่ะว่า ความในใจของชาวพฤษภนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงนะ มันถึงขั้นที่ว่า ก่อนหน้านี้มันเป็นความสัมพันธ์ของสามคนผัวพันน่ะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม ทำไมมันต้องมีปัญหามาให้ขบคิดปัญหามาให้เคลียร์ตลอดเวลาเลยเรื่องเก่ายังไม่สะสางเลยเอาเรื่องใหม่มาอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือประเด็นเลยก็คือความรักความสัมพันธ์ตรงนี้เรากลับมองว่าชาวพฤษภ ตัวฝ่ายตัวคุณเองอ่ะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทใจให้เขาอ่ะ เป็นฝ่ายทุ่มเทเป็นฝ่าย support เป็นฝ่ายดูแลเขานะคะมากกว่าที่เขาจะทุ่มเทให้คุณตรงนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่อยากจะสนใจแล้วเหนื่อยแล้วพอแล้วไม่อยากจะรับรู้อะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะเริ่มมองเห็นคือคุณแค่หวังไว้อย่างเดียวว่า อืมเรื่องราวตรงนี้มันจะผ่านพ้นไปได้สักทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือความหวังในใจของคุณแต่เราก็เห็นว่าใจของคุณจริงๆอ่ะ ถ้าจะให้บอกว่าที่ผ่านมาน่ะคุณลุยนะคุณสู้คุณพยายามผ่านพ้นแล้วอะค่ะแต่อุปสรรคอะมันมีเรื่องราวของคุณเข้ามาแทรกทำให้ตัวคุณเหมือนกับ ตอนนี้เหมือนกับเริ่มจะถอดใจแล้วนะคะเริ่มจะไม่ไหวจากตรงนั้นและจากที่เคยเข้มแข็งจากที่เคยเด็ดเดี่ยวจากที่เคยทุกสิ่งทุกอย่างคุณ คุณลุยคุณประคบประงมคุณแก้ปัญหาแล้วทำไมมันยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาทำให้ตัวคุณเริ่มจะถอดใจแล้วคุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ โอเค แต่เราก็ยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจของคุณที่คุณอยากจะบอกว่า อืม คุณอยากมองอนาคตเพื่อตัวเองแล้วนะ ความหวังของคุณอ่ะคุณอยากหลุดพ้นคุณอยากมองอนาคตคุณอยากมีขออย่างเดียวตอนนี้คือถ้าฉันหลุดพ้นได้ฉันก็จะยึดถือเรื่องของความเป็นอยู่ของตัวเองของหน้าที่การงานของตัวเองให้มันดีมาทดแทนความรู้สึกตรงนี้นะคะความรู้สึกที่คุณไม่โอเคความรู้สึกที่คุณผิดหวัง ความรู้สึกที่หนึ่งมีตัวเลือกเข้ามาแทรกแซงนะคะเขาบอกมาแบบนี้ความรู้สึกที่มีคนอื่นเข้ามาเป็นความสัมพันธ์สามคน มันน่ามันเหมือนว่ามันไม่ใช่น่าเบื่อหรอกค่ะมันเหมือนกับว่าอารมณ์ของคุณอ่ะมันเป็นอารมณ์ที่ผิดหวังมันเป็นอารมณ์ของคนที่ถูกกระทำถูกหักหลังนะคะทำให้เศร้าไหมเรามองว่าคุณเศร้าล่ะจากความเข้มแข็งกลายเป็นความเศร้ากลายเป็นกลายเป็นความที่แบบว่า ไม่อยากจะรับรู้ไม่อยากจะสนใจอะไรแล้วอ่ะนะคะณตรงนี้ที่เกิดขึ้นนี่คือความในใจของชาวพฤษภเดี๋ยวมาดูค่ะว่าแล้วความในใจของเขาบ้างจะเป็นยังไงนะคะ อารมณ์ไม่ได้แตกต่างกันนะคุณกับเขา มันเป็นอะไรที่หนึ่งจริงๆเขาก็ รู้สึกว่าเรื่องราวตรงนี้มันน่าจะจบจบแบบเจ็บกันทั้งคู่นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าโอเคค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะเปลี่ยนแปลงจริงๆตัวเขาเองก็มองอนาคตเพื่อตัวเองจริงๆแล้วล่ะโดยที่ถ้าจะให้บอกว่า เขามี อืม เรามองว่าเขา ถ้าจะให้บอกว่าเขามีความหวังที่จะจะมาคุยมาเคลียร์กับคุณไหมเรามองว่าไม่ใช่นะคะเรากลับมองว่าเขาเอาตัวเองเป็นหลักจริงๆค่ะนะคะเอาเอาความคิดของตัวเองมาเป็นใหญ่อะโดยที่ไม่ได้แยแสไม่ได้อะไรเลยตรงนี้ที่เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้ เรื่องราวตรงนี้มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงผิดหวังทั้งคู่ค่ะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือประเด็นอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามทีเถอะมัน มันเหมือนกับว่า เขาก็พยายามแล้วค่ะนะคะพยายาม พยายามเคลียร์ปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาแต่การพยายามเคลียร์ปัญหาตรงนี้มันไม่ประสบความสำเร็จมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เคยเปลี่ยนแปลงไปโดยปริยายนะคะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ผิดหวังด้วยกันทั้งคู่จริงๆตัวเขาก็ผิดหวังไม่ใช่ไม่ผิดหวังนะคะตัวเขาเองก็แอบมีคิดถึงคุณน่ะมันเป็นการเว้นระยะห่างที่มีความคิดถึงเป็นการเว้นระยะห่างที่มันเหมือนกับว่ามันจบแล้วจริงๆนะคะ แต่เขาก็บอกค่ะว่าเขาก็มองเป้าหมายอนาคตของเขาตัวเองเหมือนกันเขาก็พยายามหาความสุขในวันข้างหน้าของตัวเองเหมือนกันนะคะนี่คือความในใจของเขา โดยที่ว่า อะไรก็ตามจะเกิดอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเขาบอกว่า เขาแหละจะเอาความคิดของตัวเองนะคะเป็น เขาเรียกอะไร เป็นไกด์ไลน์เพื่อการดำเนินชีวิตในเรื่องของความรักของเขาโดยที่ไม่ได้สนใจไหมเรามองว่ามันเกินความสนใจแล้วอ่ะมันเกินเหตุการณ์ตรงเนี้ยมันเกินที่ว่าจะกลับมาเยียวยาแล้วนะคะมันกลายเป็นยิ่งห่างเหินห่างเหินแล้วก็ ผิดหวังกันขึ้นทุกทีตรงนั้นเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่า แนวโน้มบ้างดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างของชาวพฤษภนะ ปัญหาอย่างแรกเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะคุณกับเขาอะต่างคนต่าง แข็งใส่กันก็เป็นไปได้ต่างคนต่างมีทิฐิใส่กันต่างคนต่างแบบว่าไม่ยอมลงให้กันเลยอะค่ะเวลามีปัญหาพอเวลามีปัญหาปุ๊บมาเคลียร์ใจกันเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่กลับกลายเป็นเรื่องการทะเลาะกันกลับกลายเป็นเรื่องความคิดเห็นแตกต่างกันนะคะทำให้รู้สึกว่า เอ่อสิบห้าวันนี้ชาวพฤษภคุณรู้สึกว่าคุณเสียใจอะคุณรู้สึกว่าคุณโดน คุณผิดหวังอะโดนเขากระทำนะคะ ผิดหวังโดนเขากระทำโดยที่ว่าหนึ่งเขามีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกเขามาเขามีคนอื่นที่ว่าเขาไม่ได้มาหยุดอยู่ที่คุณนะคะ ตรงนี้ทำให้รู้สึกว่า แนวโน้มของชาวพฤษภ คุณเริ่มมาสนใจในเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองมาเป็นหลักแล้วนะคะตรงนี้แต่ทีนี้ว่า มันเหมือนกับคุณเอามาทดแทนอะเอามาทดแทนในสิ่งที่คุณเสียใจเท่านั้นเองแต่ในใจลึกๆของคุณคุณยังคงคิดถึงเขาไหมเราเห็นว่าคุณก็คิดถึงเขาแหละคุณคิดถึงว่า อืม ว่าทำไมน่าจะมีการเจอกันนะน่าจะมีการคุยกันนะน่าจะมีการปรับข้อ ปรับความเข้าใจกันนะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะความที่คุณยังคงไม่ลืมเขาเพราะความที่คุณยังหวงเขายังรักเขายังคงแบบว่าไม่ได้ปล่อยวางเขาไปจากใจซะทีเดียวที่เราเห็นแบบนี้นะคะถึงแม้ว่าเขาทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียใจมากๆผิดหวังมากๆในครั้งนี้แต่ก็ไม่วายค่ะนะคะไม่วายที่ไม่วายที่คุณก็ยังคงแบบมีความหวังเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณอะว่า เออเขาจะมาปรับความเข้าใจกับเราบ้างถึงแม้รู้อยู่เต็มอกว่า ตัวเลือกของเขาอะคือหนึ่ง เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนเลยเขาอาจจะเป็นสไตล์ลักษณะว่า ไม่อยากจะผูกมัดรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ผูกมัดรู้อยู่แล้วว่าเขาเล่นๆรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่คิดจะจริงจังนะคะรู้อยู่แล้วว่าเขายังมีคนอื่นที่ต้องคุยมีคนอื่นที่คบหาดูใจแต่คุณก็เหมือนกับว่าเจ็บก็เจ็บอะแต่ก็ไม่วายที่ว่าโอเคขอเขามาเคลียร์ได้ไหมอะไรประมาณนี้นี่คือแนวโน้มสิบห้าวันของฝั่งชาวพฤษภนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่า ฝั่งเขาบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูฝั่งเขาบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ จริงๆเขาก็วิตกกังวลไม่เบานะกับชีวิตของเขานะคะ มองว่าแบบนี้มองว่าใจเขาก็มีคุณแหละแต่ถ้าบอกเอาตรงๆมะคือหนึ่ง เราเห็นว่า เขาเอาทั้งคู่มากกว่า นะคะเหยียบเรือสองแคมบอกแบบนี้เลยคือใจเขาเออคุณก็อยากได้คนอื่นก็อยากได้อย่างเงี้ยคนอื่นก็อยากคุยคนอื่นก็อยากคบหาดูใจมันทำให้เขา อืม ทำให้มันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นกับเขานะคะแล้วมันเป็นความวิตกกังวลของเขามากๆเหมือนกันที่ว่าเขาจะหนหาหนทางตรงนี้ ออกยังไงดีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือประเด็นเลย ทั้งฝ่ายเขาฝ่ายคุณละค่ะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะ การห่างเหินตรงนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าต่างคนต่าง ทำงานหรือเปล่าต่างคนต่างลืมเรื่องราวของความรักหรือเปล่าต่างคนต่างไม่เคยหันหน้ามาปรับความเข้าใจอ่ะมัวแต่ คุณก็มีงาน เขาก็มีงานนะคะอะไรประมาณนี้ต่างคนต่างลุยงานแล้วมันก็เลยเกิดการห่างเหินกันขึ้นมาพอเกิดการห่างเหินขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลับกลายเป็นว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงนะคะแล้วอีกอย่างคือประเด็นเลยก็คือ คนอื่นมาแทรกแซงไม่พอคือเหมือนกับเขาอยากเอาหมดอ่ะเขาไม่ปล่อยใครสักคนอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะทั้งทั้งที่ใจเขาปรารถนาที่จะเขาบอกว่ารักคุณไหมเรามองว่ารักแหละแต่ทีนี้มันมีเรื่องราวของ เขาชัดเจนมากๆว่ามีเรื่องราวของการปกปิดมีคนอื่นเข้ามาแทรกนะคะทำให้ทำให้ตอนนี้ถ้าจะบอกว่าหาทางออกฝั่งเขาไหมเรามองว่าเขาไม่ได้หาทางออกเรามองว่ากลับมองว่าเขาก็อยากจะเอาทั้งคู่อะค่ะยังไม่ยอมตกลงที่ว่าจะปล่อยใครไปสักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือปัญหาของ เขา ที่มีให้กับคุณอืมชัดเจนมากค่ะ ว่าเขาก็มันมีคนอื่นเข้ามาเต็มๆเลยอะตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเขาว่าก็วิตกกังวลว่าจะจัดการบริหารยังไงดีว่าถ้าอยากจะได้ทั้งคู่เลยซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้นะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวมาดูค่ะว่าสรุปให้ว่าชาวพฤษภ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะต้องบอกนิดนึงก่อนอาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้ที่ว่าเป็นฝ่ายผู้กระทำนะคะ ทำให้เกิดการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สาเหตุเดียวค่ะคือหนึ่งเราเห็นว่า อาจจะเป็นเพราะก่อนหน้านี้เท่านั้นเองที่ว่าต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างห่างเหินต่างคนต่าง ไม่ค่อยจะมีเวลาหวานให้กันนะคะไม่ได้เติมเต็มความรักให้กันมันก็เลยเป็นบ่อเกิดที่มีคนอื่นเข้ามาแทรกตรงนี้ อือฮึทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าคุณอยากจัดการคุณก็พยายามจัดการบริหารแล้วนะแต่อีกอย่างหนึ่งเลยประเด็นเขาบอกว่าคุณอาจจะไปรับรู้มาโดยบังเอิญแหละที่เขามีคนอื่นเข้ามานะคะทั้งทั้งที่ว่าใจของคุณอ่ะก็ มีเขาอ่ะเพียงแต่ว่ามันเป็นศูนย์บางห่วงบางอารมณ์มันเป็นช่องว่างทำให้เกิด การปันใจเกิดขึ้นมา แล้วก็เลยทำให้คุณผิดหวังแต่เราเห็นว่าตอนเนี้ย มันเหมือนกับคุณอ่ะ เหมือนแค่ว่าขอโอกาสให้กับตัวเองอะค่ะนะคะ ขอโอกาสให้กับตัวเองว่า หยุด หยุดความคิดเศร้าๆสักทีหยุดเรื่องราวที่ว่ามันเศร้าหมองหม่นหมองสักทีให้มันหลุดพ้นไปจากหัวใจของคุณสักทีตรงนี้ที่ชาวพฤษภกำลังกำลังเป็นอยู่นะคะแล้วคุณก็บอกว่าสักวันหนึ่งนะคะขอเวลาขอความหวังเท่านั้นเองที่เขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจถึงแม้ว่าความหวังตรงนั้นนะมันจะลิบหลี่เต็มทนแล้วก็ตามทีเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่คุณไปรับรู้มาด้วย นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดการแทรกแซงในช่องว่างระหว่างคุณสองคนด้วยนะคะ รักเขาเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่รักเพียงแต่ว่าต่อให้ถึงคุณจะเจ็บปวดยังไงต่อให้คุณผิดหวังยังไงต่อให้เขาไปมีคนอื่นเป็นตัวเลือกยังไงเนี่ย คุณก็บอกว่าขอแค่เขากลับมาเคลียร์ใจกับคุณเถอะเท่านั้นเองตรงนี้ที่เกิดขึ้นนี่คือเรื่องราวของคนที่ มีประเด็นอยู่นะคะมีคู่แล้วก็มีประเด็นของชาวพฤษภเดี๋ยวมาดูค่ะว่า คนโสดบ้างว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ คนโสดชาวพฤษภคะ หัวใจของคุณยังเหนียวแน่นกับคนเดิมอยู่เลยอะค่ะคุณบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในในชีวิตของคุณอะทำไมคุณสามารถบริหารจัดการได้ทำไมคุณเอาอยู่ได้แต่ถ้าทำทำไมเรื่องราวของความรักทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องมีการปันใจทำไมต้องมีการผิดหวัง ทำไมต้องทำให้รู้สึกว่าอืมทำอะไรที่ ไม่ดีต่อกันอะไรประมาณนี้นะคะนี่คืออารมณ์ของชาวพฤษภคนโสดเลยคือแล้วอีกอย่างหนึ่งคือประเด็นเลยก็คือหนึ่งทั้งทั้งที่คุณบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมั่นคงมาระดับหนึ่งแล้วนะอะไรก็บริหารจัดการเองได้แต่ถ้าทำไมเรื่องหัวใจต้องมีต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ แต่เราก็เห็นว่าตัวคุณน่ะ มันเหมือนกับว่า ถ้าจะบอกว่าคุณมีความหวังในใจไหมเราก็ยังเห็นว่าคุณก็ยังมีความหวังในใจว่า โอกาสสักวันหนึ่งหรือเปล่าคะที่ เขาจะเคลียร์ใจกับคุณที่ อือโห ไม่ใช่เลยค่ะคุณไม่ได้บอกการเคลียร์ใจเลยนะคะคุณแค่ว่าขอว่าสักวันหนึ่งอ่ะขอคุณหลุดพ้นลบเลือนเขาจากใจของคุณนะคะเพื่อตั้งต้นเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องของหน้าที่การเงินและเรื่องของหน้าที่ความเป็นอยู่ของตัวเองคุณบอกว่าคุณขอความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองก็พอแล้วล่ะช่วงนี้ขอแค่ฉันหลุดพ้นก็พอละในเมื่อเหตุการณ์ตรงนี้มันเป็นอะไรที่ เจอความรักที่มันไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเป็นเจอความรักที่มันพังมันพังเพราะเหตุการณ์คนอื่นเขากระทำคุณนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้น ย่ำแย่นิดนึงนะคะของชาวพฤษภคนโสด ด้วยเหตุและผลคือหมายความว่าคุณเริ่มมองเห็นสถานะความเป็นจริงเริ่มมองเห็นโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้นนะคะคือคุณพยายามไม่มโนกับตัวเองอ่ะคุณพยายามคิดว่าโอเคเรื่องราวตรงเนี้ย ถ้าเรื่องอื่นฉันเก่งแต่เรื่องความรักอ่ะมันพังฉันก็ขอเก่งในเรื่องของหน้าที่การงานก็ ก็ ก็โอเคแล้วเพียงแต่ว่าขอให้ลบเลือนเขาจากใจของคุณเท่านั้นเองนะคะนี่คืออารมณ์คนโสดของชาวพฤษภนะเดี๋ยวมาดูค่ะ แล้วจะเป็นยังไงต่อบ้างแล้วจะมีใครบ้างไหมนะคะ ไม่อยากสนใจเรื่องความรัก อืม เคยมีความรักที่ว่ามันสมบูรณ์แบบมาละ เคยมีคู่ เคยมีคู่ที่มีความสุขร่วมกันมาละ โดยที่อาจจะเป็นคู่แบบว่า อือหือ คนอื่นเขาเห็นแล้ว มีความรู้สึกว่ามองคุณสองคนว่าเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันดีนะ อะไรประมาณนี้ แล้วมันเกิดเหตุขึ้น เหตุการณ์ที่ว่ามันไม่ดีเลยนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะสนใจเรื่องราวของความรัก คุณสนใจในเรื่องของสถานะความสุข ความสุขตรงนี้เรามองว่าเป็นความสุขทางใจ เอ่อ ทางกายมากกว่า ทางสุขทางฐานะความมั่นคง ในเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่านะคะ โดยเรื่องของความรักคุณบอกว่า มันเป็นอะไรที่ คือคุณเคยเจอเหตุการณ์ที่มอบความรัก เคยเจอเหตุการณ์ที่เสียเวลาไป แล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมา ทำให้อาจ อาจจะ แล้วก็ อืม ทำให้อาจ จะทำให้คุณคิดว่าพอเพียงละ ไม่อยากจะไปนึกติด ไม่อยากจะไปยึดติดละ พอเพียงกับไอ้รักสามเศร้าละ ไม่อยากจะมีเรื่องราวตรงนั้นละ ขอหลุดพ้นอย่างเดียว ขอให้เงินของฉันมั่นคงก็เพียงพอนะคะ นี่คืออารมณ์ของชาวพฤษภ แต่ถึงแม้ยังไงก็ตาม เชื่อไหมว่า ทุกครั้งเวลาคุณพยายามนิ่งเท่าไหร่ ทุกครั้งเวลาคุณพยายามที่จะไม่ได้สนใจใยดีเขาเท่าไหร่เนี่ย เรากลับมองเป็นว่า ใจหนึ่งลึกๆของคุณอะคือมันเป็นเส้นบางๆที่มันยังตัดไม่ขาด ยังตัดขาดไม่สนิทเท่านั้นเองนะคะ เพียงแต่คุณไม่ได้อยู่ในสถานะที่คุณจะทำอะไรได้เท่านั้นเอง คุณอยู่ในสถานะที่ว่า ก้มหน้าก้มตา ทำงานเพื่อความสุข ของตัวเอง โดยที่เรื่องของความรักมันก็คงแบบค้างคาใจคุณอะเรามองว่าค้างคาใจนะ ค้างคาใจด้วย แล้วก็พยายามนิ่งที่สุด พยายามปลงที่สุด พยายามแบบพอแล้วล่ะฉันผิดหวังกับความรัก แล้วฉันก็ไม่อยากจะเจอความรักของสามเศร้าแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ คือใช้ชีวิตอยู่กับงานไปอะ แต่ใจก็ยังไม่ได้ตัดเขาออกจากใจหมดหรอก เก็บตัวด้วยค่ะ ชาวพฤษภเราเห็นว่าคุณอย่างหนึ่งนะ คุณปิดกั้นสถานะหัวใจของตัวเองอะที่เขาฟ้องมานะคะ อืม ปิดกั้นสถานะหัวใจของตัวเอง เพราะคุณอาจจะเป็นเพราะว่า ใจคุณก็ยังตัดใครบางคนไม่ได้ อีกใจหนึ่งคุณก็ไม่อยากจะสนใจเรื่องของความรักแล้ว เพราะคุณคิดว่าสงสัยบนโลกใบนี้มันจะเจอแต่ความรักสามเศร้าละมั้ง ทำไมเราคงมีความรักที่ว่า ถ้ามีความรักเราต้องผิดหวังทุกทีอะไรประมาณนั้น ทำให้ตัวคุณปิดกั้นสถานะหัวใจของตัวเองด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างนึงเขาฟ้องมาเหมือนกันว่าตัวคุณทุกวันนี้ คุณพยายามใช้ชีวิตมีความสุขกับงานให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ โดยที่ ถ้าจะบอกว่าโดยที่คุณเริ่มมองเห็นค่ะเริ่มเริ่มมองเห็นศักยภาพของตัวเองเริ่มมองเห็นคุณค่าจิตใจของตัวเองว่าใจของคุณน่ะจะไม่เอาไป มอบให้กับคนที่ไม่มีความจริงใจเอาไปมอบให้กับความรักที่ว่ามันไม่ดีนะคะนี่คือเรามองเห็นว่าสภาพหัวจิตหัวใจของชาวพฤษภคุณน่าจะเป็นแบบนี้ด้วยนะ ปิดกั้นสถานะหัวใจตัวเองค่ะโดยที่ว่าคุณไม่ยอม ไม่ยอมเปิดใจให้ใครง่ายๆแล้วอะค่ะนะคะมีความเข้มแข็งตรงนี้ระดับหนึ่งแล้วคุณขอความสุขในเรื่องของหน้าที่การงานก็พอละ เพียงแต่ว่าความทรงจำของคุณอะ เขาบอกว่าคุณระแวงด้วยต่างหาก คุณระแวงระแวดระวังกลัวกลัวจะเจ็บซ้ำสองกลัวว่าจะมีเรื่องราวเหตุการณ์สามเศร้ากลัวความรักมีแล้วแล้วก็ผิดหวังอีกอะไรประมาณนั้นนะคะ ขอความสุขให้กับตัวเองในเรื่องของหน้าที่การงานก็เพียงพอละนี่คือชาวพฤษภที่เขา เขาบอกว่าสถานะคุณเป็นแบบนี้ โอเคนะคะของชาวพฤษภก็น่าจะเป็นแบบนี้ละค่ะคนโสดแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณยังไม่พร้อมในเรื่องของความรักเราก็จะบอกแค่ว่าโอเคค่ะในเมื่อคุณไม่พร้อมในเรื่องของความรักอะถ้าการงานการเงินคุณโอเคคุณมั่นคงคุณดีแล้ว คุณลุยงานคุณลุยเงินนะคะถ้าตรงนั้นมาเติมเต็มความสุขให้กับคุณได้มันก็ไม่เสียหายอะไรแล้วถ้ามันมีโอกาสสักวันหนึ่งความรักดีๆก็จะเข้ามาหาคุณเองนะคะของชาวพฤษภไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ